สวัสดีครับ สวัสดี ครับ ขอต้อนรับพี่น้อง เข้าสู่ช่อง บาสน้อย Official นะครับ มื้อนี้บรรยากาศแลงๆครับอยู่ครัว กำลังสิเฮ็ดแนวกิน มื้อนี้ได้ลาบลาบหมู ลาบหมูกับซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง ช่วงกักตัว แค่อยู่บ่ได้กินปลาแดก กักตัวแต่ว่า กักตัวแต่ว่าแนวกินนี่แฮ่งกักแฮ่งกินบ่ แฮ่งกักแฮ่งกินพี่น้องเอ้ย ท้องแต่ละคนว่าซั่น เฮ็ดอึงลึงอิงลิงอยู่ แม่ข้อยแฮ่งคัก ว่ามันแม่ม่าน ขึ้นเหยียบแต่สั่งนี่ห่วย ถ้าบ่แม่นแต่สั่งสั่งคนฮอดบ่ได้สั่งวะ มื้อนี้อ่า ลาบหมูกับหยังก่อแม่ ซุปหน่อไม้ส้ม แต่ว่าลาบหมูนี่บาดอยาก ซุปมันหน่อไม้ส้มนี่ แม่เลาอยาก อันนี้ก็สิเตรียมผักกับ ผักกับลาบกล้องมันคือเป็นแหงนๆหน้าเนาะ บัดเอาลงนี่บัดสิบ่เห็นเดะบัด อืม หยังก่อแม่ ฮะ เอ้า บ่ได้หดแล้วก็รอฝนตกเนาะ ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วสิไปหด ลืม ลืมเอาลง ลืมเอาลง อั่น ปลูก ว่าสิไปปลูกมันมื้อนี้ล่ะ แต่คาไปส่งเสื้อส่งหยัง แตงบ่ต้องเฮ็ดเบิดดอกเนาะ กินบ่เบิด ฮะ กินเบิดบ่ล่ะ กินช้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่อิ่ม แม่ข้อย ความมันอยากจ่อย เฮ็ดแนวกินขึ้นนี่ ว่าสิลดหุ่นมื้อใดก็บ่ได้ลดจักเทื่อ ฝานเปลือกอยู่บ่แม่
ตัดทิ้งหน่วยหน่วยหน่วย
ผักแป้นเอามาใส่หยัง
ซุปหน่อไม้ส้ม
วานสิมาใส่ลาบหมู แม่ซุปหน่อไม้ส้มนี่ซุปใส่หยังมันจั่งแซ่บ
ใส่ครก
โอ้ย บ่เห็นทาง
ซุปใส่
มาเห็นทางอื่นเขาเจ้าใส่อั่น จิหรีด จิหล่อแหม
บ่ได้ใส่น้ำปลาร้าเด้ ใส่แต่ผงชูรสกับน้ำปลา
เห็นอั่น ผู้บางคนเขาเจ้าเฮ็ดใส่อั่น จิหรีด
ใส่ปลาแดกมันสิปุ๋ย
นำเสนอผักกับให้เพิ่นเบิ่งก่อน อ่า มื้อนี้ผักกับ ผักกับลาบนะครับ ก็สิมีผักกาดปลูกเองนำหมู่นี้ล่ะพี่น้อง
ป้าตองมาเป็น
ปลูกไว้ อั่น นำข้างเรือนพอให้หมามาขี้ใส่พอเป็นปุ๋ย ผักอีเลิศ ภาษาไทยเอิ้นหยังบ่รู้
ตะปู
ใบชะพลูเหรอ แล้วก็ซี่หอม แล้วก็ผักชีลาว ต้นหอม ใบมะกรูด แล้วก็แตงกวา บักแตงกวา ปาดบ่หรือไว้ท่ากัดโลด ล้างผักก็ให้ ให้ล้างสองน้ำพู้น คักอีหลีนี่ เพิ่นว่าโรคภัยไข้เจ็บมันหลายว่าซั้นว่ะ
เขาก็มีขายมา จัดการสิเด้
ใจร้าย เอาปาดดอกเทื่อมันกินบ่เบิด ไว้ท่ากัดกับพร้อม โอเค รอไปเบิ่งซุปหน่อไม้ กล้องแพนไปแบบใดนี่คือทรงหน้าใหญ่แท้
หาเบิ่งอยู่หั่นล่ะ
อ้าว อ้าว มันหยบๆเลย
มาหาข่อยข่อยสิได้
ส่วนมากคนขี้ร้ายเฮ็ดแนวกินแซ่บตั่ว
ได้บ่อยากเข้ากล้อง
อันนี้คือ เอากระบอกแหน่ติล่ะ
อืมคืออะไรเป็นเพื่อเลย
อันนี้ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง ถามเลาแล้วล่ะว่าซุปใส่อิหยังมันจั่งแซ่บ เลาบอกว่าซุปใส่ครก แทมแทม อะ อันนี้คือซุปหน่อไม้ส้มนะครับ ซุปหน่อไม้ส้มแบบ แบบบ่ใส่น้ำปลาร้า บ่ใส่น้ำปลาร้าแต่ว่า เราใส่อั่นใส่หยังแหน่ก่อแม่
ปลา
ใส่น้ำปลาผงชูรส
แป้ง
ผักแป้น อันนี้คือ
จะปรุงให้
ลาบหมูนะครับกำลังกำลังสิลาบ รวนไว้ ครัวเฮ็ดบ่ทันแล้ว เฮ็ดแนวกินแต่ละเทื่อย่างอ้อมประเทศอยู่ ข้อยว่ามัน อุดรหนองคายพู้นล่ะวะ เทื่อสิเฮ็ดแนวกินได้กินแต่ละมื้อ
เผ็ดบ่ได้พอบ่กินเผ็ด
คนเลยบ่บัดนี้
เดี๋ยวเด้อใส่มะนาวก่อน
โอ้ยอยากกลับกล้องเดะเนาะเฮ็ดแนวใดน้อ ซี้ล่ะ ผู้เฒ่าเล่นโทรศัพท์ <laughs> เฮ็ดหยังก็บ่เป็น หลายคนก็สิถามว่า อั่น สงสัยว่าบาสคือไผเนาะ ตอบได้เลย สำเนาถูกต้อง แม่เงยหน้าดู สำเนาถูกต้องครับ สำเนาถูกต้อง มื้อนี้ลาบหมูกับอั่น เอ้าคือบ่เฮ็ดให้มันแล้วหั้น
คนแต่แม่จะฟ้องสิคนมัน
แม่ล่ะคน
หนาแห้งขี้ไล่แห้งเอามาไทย ถ้าใคร เรือมาเมาอยู่
ขี้ร้ายก็ขี้ร้ายแต่หน้าดอก จิตใจมันงามก็คือเก่านั่นล่ะ
หนาถ้าไข่ขาว
หน้าบาสแฮ่งมันเยิบเยิบอยู่ เอ้าคือบ่เป็นตาเผ็ดตาเผือแต่ซอยบักพริกใส่แหน่
อ๋อพ่อมากินเนาะ
โอ๊ย
อยากเผ็ดกัเอามาพริกแห้งมาทอดกับ
คืออยากกินลาบเป็ด ต้มไก่แม่ไข่เรือนข้างข้างแหม
อืม
ตา
อยากกิน
ตาแซ่บตาแซ่บ ข้ามมาไข่อีกมื้ออื่น
อืมแซ่บ หายก็ภัตตาคาร
แซ่บอยู่บ่
แซ่บคัก
อันนี้แกงอ่า ซุปหน่อไม้ส้มนะครับ ซุปหน่อไม้ส้มก็
เอามาตั้งใส่กันเลยนะ
เสร็จเรียบร้อย บัดนี้สิหาขึ้นพาถวายองค์ชายเด้อ ลาบหมูแบบอนุบาลพี่น้องเอ้ย บักพริกปลายช้อน เขาบ่อยากเว้า
แล้วแม่
เออเหลือสะระแหน่เนาะ บักพริก ปลายช้อน เดี๋ยวบาสก็สิขออนุญาตไปเอิ้นพ่อมากินข้าวกินอันนี้ซะก่อน เดี๋ยวจั่งพ้อกันไปใน พบพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวสิพยายามอัปโหลดคลิปสิหาแนวมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิได้แจ้งเตือนในคลิปต่อต่อไปครับ